เอาถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับร้านพี่ฟายมาแล้วครับผมนะอันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นรถเข้าใหม่พานเพื่อนอัปเดตไม่ได้เจอหน้าเพื่อนหลายวันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอหลายวันแล้วผมนะคิดถึงนะผมก็เลยมาเจอ FC แฟนคลับหน่อยนะผมนี่ก็เป็นเวฟ110i เนาะส่วนมากตอนนี้ก็กระแสเวฟ110i
ใช่ค่ะ
นะผมตอนนี้ก็มีน้องๆ ก็บอกว่าอยากให้เอา LED มาเนาะ
ใช่ค่ะ
LED ผมแล้วก็หาอยู่นะบางทีอาจจะมี LED นะผมแต่ว่าบอกก่อนนะ LED ราคายังสูงอยู่เนาะ
สูงค่ะ
ราคายังสูงนะผมนะ
ถ้า ครบๆนี่ก็คือ20,000ถ้วนเลย 20,000กว่าๆเลย
ส องขึ้นครับผมว่า LED นี่ราคาแข็งมากนะครับผมแล้วก็125นี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเอามาไหมครับเพราะว่า125นี้คือมันมีหลายตัวมาก
ใช่ มันมีหลายตัวทั้งโอ้
มีหัวเถือกหัวแหลมบังลมปลาวานหัวฉีดโอ้โหมันเยอะไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนมาตอนนี้ก็เอาเป็น110มาก่อนก็แล้วกันนะแต่ LED ก็เร็วๆนี้น่าจะมีเนาะ ครับผมก็มีสลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนาะมีหลายรุ่นหลายสไตล์หลายราคานะครับผมนะนี่
กล่องสะท้อนเสียงพี่ฟ้า
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับนี่ครับผมก็ราคาก็แบบ แล้วแต่สภาพแล้วแต่ราคาเนาะผมเนาะเดี๋ยวรอเก็บงานนะผมหลังเก็บงานก็อีกราคาหนึ่งนะครับผมนะหรือใครที่อยากจะปิดไปก่อนเก็บงานก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมไปแล้วครับผมนะ
ไปแล้วเหรอคะพี่ไฟ ดูแบบนี้ได้ไหมนี่เผื่อแบบมีลูกค้าอยากปิดหลังบ้าน ดูสภาพแบบ
ดูสภาพก็ได้ครับผมเดี๋ยวพาเดินดูสักเล็กน้อยเนี่ยผมนะ
อันนี้นี่พี่ไฟนี่ คันนี้บอกเลยนี่
ท่อพาหมกนะครับผมยี่ห้อไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกครับ
ใช่ ยี่ห้อนี่ โอ้เห็นดังนะ
เป็นดังเหรอ
ใช่เลิศเลยนะท่อยี่ห้อนี้นี่
นี่ ครับผมนี่สวยๆนะผมความ
เหมือนแฝดเนาะพี่ไฟคู่นี้เนาะ
มันแปดสีเดียวกันนะผมนะ
ใช่ ยกคู่ก็ได้นะถ้าใครแบบมีเพื่อนสองคนอุ้ย
ยกคู่ก็ได้
เธอเอาคันนั้นเราเอาคันนี้เธอเอาคันนั้นเราหารครึ่งกันค่าส่งก็ถูกนะคะ
คือขายยกคู่ขายถูกว่ะ นี่ครับผมหาคนครึ่งๆเลยเนาะ
ใช่ยกคู่เลยจบจบ
จบๆไปเลยเหรอ
ใช่ดูนะดูนะเหมือนแฝดเลยนะนี่คล้ายๆแฝดเลยนะอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ
คล้ายๆกันนะผมสลับกัน นิดหน่อยนะผมนะ ก็ตามสภาพตามราคานะครับผมนะก็เก็บงานนะก่อนนะผมมีคันถูกบ้างแพงบ้างนะครับผมนะแต่หลายคนก็อยากให้พี่หาถูกๆหลักพันหลักพันก็มีนะหลักพันก็มีแต่ต้องไปเก็บงานเอาบอกเลยนะว่าบางคันก็ต้องไปทำเครื่องใหม่บางคันก็อาจจะชุดเฟรมไม่ครบบ้างตรงนี้ไม่ดีบ้างนะถ้าเกิดหลักพันบอกเลยว่าต้องไปเก็บงาน
ใช่ ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าต้องไปเก็บงานแน่นอนนะครับผมนะ ก็ยังไงก็จะพาเพื่อนๆดูนะว่าอัปเดตอะไร ก็พยายามนะผมพยายามอยากจะทำคลิปเกือบทุกคันแต่ไม่ได้ทำทุกคันเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบางคันก็
บางคันปิดไปก็อาจจะไม่ได้รีวิวการส่งหรือบางคันที่เข้ามาอาจจะไม่ได้รีวิวหรือสตาร์ทแต่ว่าก็จะมีคลิปหลังบ้านให้ได้ฟังเสียงนะคะ
ปิดไปแล้ว ใช่ใช่ ครับก็ประมาณนั้นแหละครับบางคันก็ได้ทำบางคันก็ไม่ได้ทำเนาะเพราะบางทีรถเข้าออกเยอะมากนะครับผมนะใครทันคันไหนก็ปิดไปนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช้าๆยึกยักลังเลนี่แพ้แซงทางโค้งผมบอกไปเลยนะ
ใช่
ถามพี่อย่างนั้นพี่คันนี้ใช่ไหมพี่นั้นคนที่หลังมาปุ๊บพี่คันนี้ออกยังครับปิดจบเรียบร้อยคนถามอยู่พี่น้ำมันพี่รถวิ่ง
ใช่
ไม่ทัน
หรือสำหรับใครที่กลัวโกงนี่ล่ะพี่ไฟ
พี่ฝ่ายก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะพี่ฝ่ายก็
วิดีโอตัวตนก็มีก็เนาะ
เป็นตัวเป็นตนให้ดูนี่พี่ฝ่ายนะพี่ฝ่ายของจริงนะผมจะบอกเลยว่าผมขายรถเนี่ยรถนี่เป็นตัวนี่นี่รถนี่คนนี่รถ
แต่เห็นประสบการณ์แต่ว่า เราก็ว่าลูกค้าไม่ได้นะพี่ฟายเพราะว่าบางทีในกลุ่มนะเนาะบางทีแบบ มันอุ้ยบางทีเราต้องดูด้วยรู้รถสวยรู้แต่ว่าราคานี่เป็นมิตรมากเลยนะ
ราคาเป็นมิตรมากอันนี้ก็ไม่เอานะ
แต่ว่า สำหรับราคาเป็นมิตรลูกค้าจะชอบโอนไวเด้พี่ฟาย
ราคามีไม่พอแล้ว
สังเกตโอนไวลูกค้าจะโอนไว
เห็นแค่รถแล้วก็โอนเงินคุยกับเขาแต่ว่ายังไม่เคยคุยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยอันนี้ผมเนี่ยของจริงเนี่ยผมคือยืนตัวเป็นตัวเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวขนาดยืนตัวทำคลิปให้ดูลูกค้ายังกลัวเลยเอาดิ
ใช่ ยังกลัวยึกยักยึกโอ้
แต่ราคาเป็นมิตรนี่ลูกค้า
โอนไวไม่ได้ใช่
ไม่ได้ขออะไรมากโอนขอเลขบัญชีโอนอย่างเดียวแต่ผมเนี่ยทำคลิปให้ดูอย่างเงี้ยลูกค้ายังกลัวนะผมนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะก็พูดได้เท่าที่พูดเนาะแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่คนนะบางคนเขาไม่กลัวคนเขา
ใช่ค่ะ
ซื้อรถไปกับเราเนี่ยบางทีก็ยังไงก็ไม่ติดต่อหารถเลยนะซื้อไปเพราะว่า
ใช่
กว่าจะรอคนส่งมารับวันสองวันกว่าจะส่งไปลูกค้าไม่ทักไม่ตามอะไรเลย
ใช่ แล้วขนส่งนี่เราต้องรอรอบส่งด้วยนะบางทีถ้าพี่ขนส่งแกวิ่งงานอยู่แถวร้อยเอ็ดหรือใกล้ๆแกก็จะมารับให้วันนั้นเลยหรือวันไหนที่แบบพี่ขนส่งแกอาจจะอยู่ภาคเหนือก็ต้องรอประมาณ2
ใช่รอบ
วันนะคะหลังจากที่โอนปิดยอดใช่
2 ถึง 3 วันครับผม ใช่เพราะว่ารถขนส่งก็ต้องวิ่ง
เราก็ต้องใจเย็นเห็นใจพี่ขนส่งเขาด้วยนะคะ
ใช่ครับแต่เราส่งแน่นอนแหละครับเพราะว่ารถเราก็มีของเราก็มีครับผมเราไม่รู้จะเอาไว้ทำไมเนาะเราก็ขายนะอยากจะขายนะครับผมนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไม่ลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะคลิปหน้าจะพาดูรุ่นอะไรอย่าลืมฝากติดตามนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ